แอบดูกัน กินหมดกันไหมครับ เอ้ยหมดเกลี้ยงเลยทำไมเก่งอย่างนี้ล่ะ อันนี้หมดไหม ไม่เหลือสักเม็ดเลย แหมอันนี้หมดไหมไหน โอ้โหน้าเปียก <laughs> หมดไหมหมดไม่เหลือเลย อ่าอันนี้หมดกันหรือยัง หมดกันหรือยังเกลี้ยงเลยนะคะ ไม่เหลือเลย อ่าแล้วตัวจิ๋วๆพวกนี้ล่ะ โอ้โห ลงไปคลุกทั้งจานเลย แม่หมดเกลี้ยงทุกตัว ทุกจานทุกกง เก่งจังเลยครับ กินแล้วก็เอกเค้งเค้งนะเออเค้งได้ละเค้งได้ละเอเอลูกเอเอ เออกินอิ่มก็เอเอได้แล้วนะ เออเก่งเก่งโอ้เก่งลูกโอ้ยเก่งโอ้โหทำไมเก่งอย่างนี้ล่ะอ้วนปุ๊กเลย อ้วนปุ๊กเลยเนี่ยหืม กินหมดเกลี้ยงทุกคนเลยนะคะ เก่งจังเลยฮะ อ้วนเป็นหมู เป็นหมาหรือเป็นหมู